จั่งได้อันนี้มาเทื่อหนึ่ง คาแต่ฝนตก บ่มีเวลาดอก ฝนตกหลายกว่า ฝนตกเรียงมื้อเลย ถ้าให้ฝนเซาตกก็จั่งได้มาหางัว งัวนี่ก็จักจั่งใด แนมหาแต่หญ้า คือจั่งก็กินหญ้าเบิดมื้อฮอดค่ำอยู่ เป็นหยังคือยังแนมหา อยู่ซื่อๆ ก็บ่ได้ แนมหาแต่ของกิน ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วล่ะ <laughs> ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด บ่ค่อยเย็นปานใดมื้อนี้ มีแต่ความร้อน แดดก็มาอีกล่ะ ย่างมาไกลแหน่ก็บ่ได้ แดดโลด แม่นยามฝนก็จ่มเนาะ แม่นยามแดดก็จ่ม ก็จักแม่นจั่งใด อยู่ดีกินดี อ้วนเบิดทุกโตเลย คันมันบ่กินก็คือสิบ่อ้วนปานนี้ดอก ตัวนี้เอาให้ส่ำใดก็บ่พอ ต้องได้กินตลอดจั่งสิอยู่ได้ นี่ขี้ดื้อ ขี้ดื้อที่สุดในคอกแล้วนี่ มื้อเช้าก็แล่นจนว่า คนก็แล่นนำบ่ทันบัดนี้ ไปแหนเบิด ประตูอิหยังก็ได้ ตั้งแต่ย่างแข็งนี่ก็อยู่ดีๆ บ่เป็นคือกัน หาแต่เรื่อง <laughs> ให้คนบ่มีเวียก หาเวียกให้ดีคัก นะ ย่างไปหยังน้อ <laughs> หาเล็มหญ้าที่เจ้าของสิดถิ่ม คันบ่เล็มก็บ่ได้กินติล่ะ ปากก็สิว่าง ดมหา เอาเข้าไป <laughs> ก็สิจั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อ งัวนี่ต้องกินเนาะ คนก็คือกัน กินได้ตลอดเวลา พู้น ก็ค่อนข้างสิเละแหน่อยู่ดอก คอกก็ได้ ก็ญ้อนว่าอันนั้น <laughs> ฝนตก บ่เซาจักเทื่อ เซาได้แค่มื้อเดียว อยู่ว่าจักคือฝน นะ นั่น แนมอีกแล้ว ย้านแต่บ่ได้กิน คือแนมดูแท้ <laughs> สงสัยเห็นเสื้อสีแดง น่ะ แนมเบิดทุกโต พู้น หญ้าที่เจ้าของสิดถิ่มก็บ่เล็มเดะ เอ๊ะ จั่งบ่เล็มแหน่ กินบ่ฮู้จักเสียดาย มีเบิดทุกหม่อง ที่บ่ค่อยเห็นหญ้านั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อ มันเหยียบใส่ขี้ตมเบิดละ ก็เลยบ่ค่อยเห็นหญ้า แท้ๆ รวมใส่กันเบิดแล้ว เบิ่งทางนั้นต่อบัดนี้ ว่าสิคือทางนี้อยู่บ่ <laughs> พู้น ไปแล้ว แดดไปละ บ่มีแดดละบัดนี้ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงเพลงอยู่บ่หรือจั่งใดเด้อ เพราะว่าเสียงเพลงก็เป็นหุ่มๆ อยู่เดียวนี่ นะ สงสัยก็สิได้ยินอยู่ดอก แต่คลิปนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จั่งใดเด้อ จันแจม จันแจม หันหน้ามาเบิ่ง น่าน หันมาแล้ว ฮู้จักความ ฮู้จักความ <laughs> แต่หาบ่กล้าเข้าใกล้ดอก บอกก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด แค่ให้หันหน้ามาซื่อๆ คันบ่หันหน้ามาก็คือสิ <laughs> บ่เห็น เพราะว่าบ่ค่อยออกดอก <laughs> ก็เลยเอิ้นงัวตัวนั้นตัวนี้เล่นๆ ไป เพื่อให้เจ้าของมีคำเว้าแหน่นิดหนึ่ง นั่น แถวนั้นเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้นำ คำเว้าบ่หลายแต่หั้งอยากย่างเล่นหลายกว่านะมื้อนี้ บ่ได้ย่างโดนแล้วแหม ฝนตกเรียงมื้อกันก็เลยบ่ได้ย่าง เลยได้ออกมาย่างเล่นแหน่ ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายไปอีกหลายเติบ <laughs> คันบ่ได้ย่างก็มันก็อึดอัดแหน่อยู่ นั่น แดดออกมาแล้ว <laughs> แดดออกตลอดเลย จักแม่นอิหยัง ไปได้คราวเดียวเอง คราวเดียวอีหลี ฮอดบ่พอวิซ้ำ มาอีกล่ะ <laughs> บ่ทางหนึ่งก็ทางหนึ่ง แนมตลอด พู้น เห็นรถหญ้าแล้ว <laughs> เต็มซาเล้งเลย ย่างนำละนั่น แน่อยู่เด้อ งัวซุมนี่เห็นแต่แก่กินคัก รถมาแล้ว พู้น ได้กินดีคัก น่ะ น่ะ มาแล้ว โอ้ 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 จะแม่นฟ้าวแท้น้อ บ่แม่นแตกแล้วบ่นั่นพ่อ โอ้ย จะแม่นมันอันฟ้าว นั่น บักน้อยๆ ก็มาละ ฟ้าวโพดดอกเว้ย <laughs> ดมหาหยังน้อ เอา หาของกิน พู้น เบิ่ง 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 หลอดมาหยังคักแน่แท้ ดอกฮักแล้วคักแฮง โดดขวมเข่งมาเลย อ้าว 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 เอาไป เอา เอาบัดนี้ อยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็นแล้วบัดนี้ อ้าว กินแหน่เด้อ ห้าวใส่ปานนั้น กินแหน่เด้อ บ่แม่นสิสิดอย่างเดียวเด้ <laughs> ตัวนี้ก็บ่หม่องหนึ่งก็หม่องหนึ่ง มาขวางทางซื่อๆ ดอกตัวนี้ อ้าว กิน กินเข้าไปเด้อ <laughs> กินได้พอ 10 เส้นบ่น้อ แฮงปากน้อยๆ อยู่ <laughs> เห็นว่าน้อยๆ แบบนี้กินหญ้าดีคือหยังนี่ หญ้าที่ตัดมาให้บ่ค่อยกินดอก มักไปเล็มกินอยู่ใกล้ๆ เถียง อ้าว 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 หาหยัง เอา ดันรถบ่นั่น ป๊าดโธ่ คือมาคักมาแน่แท้ กินหญ้าอิ่มติล่ะ มีแฮงดันรถ เอาหัวดันรถเล่นเลย <laughs> โอ้ กินดีคักแหม ย่ำขาดบ่น้อ อันใบนั่นน่ะ ขาดบ่ บ่ขาด <laughs> คายถิ่มซื่อๆ <laughs> ย่ำหญ้าก็บ่ขาด อ้าว อ้าว กิน
ถอย ถอย ถอย
ย่ำขาดตอนใดบอกนำเด้อ <laughs> น่ะ ถอยมาแล้ว โอ้ ไปละ ให้ตัวน้อยแล้วก็ไปให้ตัวใหญ่ต่อ <laughs> พู้น ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว ยามแลงๆ หลายเติบอยู่ ไปละบัดนี้ ย่างไปนำ ฟังเพลงไปนำละตอนนี้ เจ้าของบ่ได้เปิดเอง หาฟังนำไฮ่ข้างๆ น่ะ มือก็สั่นๆ <laughs> เอ้า หาหม่องซีดแล้วบ่บัดนี้ หาลายสิซีดแล้ว อ้าว สะคือเก่า เทิงสิเฮ็ดดีส่ำใดก็สะคือเก่า เกิดมาสะโดยเฉพาะเลย งัวตัวนี้ พู้น <laughs> พู้น เอาอีกละ สิสะอิหยังคักแน่แท้ กินซื่อๆ บ่ได้บ่ บ่ฮู้ บ่ฮู้ <laughs> น่ะ ตัวนั้นแล้วอิ่มก็บ่ฮู้จักเซา เอาให้เท่าใดก็ยังกินคือเก่าอยู่ พู้น กินแต่ละคำ มีแต่คำใหญ่ๆ <laughs> อย่าเพิ่งวน เสากล้วยอย่าเพิ่งวน ยืนอยู่ซื่อๆ นั่นล่ะ สิได้กินอยู่ดอก อิหยังสิโพดแท้ เห็นหมู่กินแล้วก็อยากแฮง เอ้า บ่ได้วนแล้วล่ะบัดนี้ เพราะว่าเอามาให้แล้ว กินบัดนี้ ขาดบ่ได้เลยเนาะ ต้องได้กิน ซั้นน่ะสิอยู่บ่ได้ ตัวนี้ก็บ่ฮู้จักอิ่มจักเทื่อนี่ กินจนว่า <laughs> บ่แม่นงัวแล้ว สิกลายเป็นหมูล่ะ นั่น นั่น อย่าสะแหม กิน อิหยังสิสะ นั่น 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 ไปแล้ว ตัวนั้นก็ย่างเลาะดีแฮง อยู่หม่องเจ้าของยังบ่ทันได้เบิด แต่ก็ยังมาหากินหม่องอื่นอยู่ พู้น ตัวอ้วนๆ ล่ะ สงสัยบ่มักหม่องตัวน้อยๆ กินบ่จักคือ มากินนำเอื้อยมันจั่งสิแซ่บ มีส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ามันก็อันนี้ล่ะ มันก็พอพักได้ล่ะ ย่างเมื่อยแฮง อยู่ว่าจักคือ <laughs> เจ็บไปเบิดทุกหม่องเลย เจ็บคิง มันเป็นอิหยังมื้อนี้จั่งเจ็บ แต่เช้าพู้น บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ จักแม่นเว้าอิหยังเนาะ งง